ด้านข้างของผมตอนนี้นะครับเป็นเจ้าตัว ROG Strix G สิบหก ในปี สองพันยี่สิบสี่ และแน่นอนครับ พอปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วเนี่ยเขามาพร้อมกับ CPU Intel Core i เก้า ที่เป็นตัว Generation ที่ สิบสี่ แต่ตัวนี้การ์ดจอยัดตัว RTX สี่พันหกสิบ ในราคาเบาๆ จับต้องได้ แต่เล่นได้ทุกเกม สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับเจ้าตัว ROG Strix G สิบหก นะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ จริงๆเนี่ยผมเคยรีวิวไปหนึ่งรอบแล้วนะครับสำหรับตัวโน้ตบุ๊กที่เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เป็นตัว ROG นะครับแต่ว่ารอบที่แล้วเนี่ยเป็นตัว CPU Intel Core i เก้า เหมือนกันเลย หนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ HX นะครับแต่การ์ดจอเนี่ยมันจะเป็นตัวรุ่นท็อปไปเลย RTX สี่พันเก้าสิบ นะครับแต่รอบนี้เรามาลองลดสเปคลงกันนิดนึงเป็นตัวการ์ดจอที่เป็น RTX สี่พันหกสิบ ราคาก็ย่อมเยาวมากกว่าเพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยราคาอยู่เพียงแค่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นแต่ทุกอย่างเนี่ยยังคงจัดเต็มอยู่มีแค่การ์ดจอที่โดน drop สเปคลงมาเล็กน้อยนะครับแต่ว่าวันนี้ต้องบอกตรงๆในเรื่องของการระบายความร้อนในเรื่องของหน้าจอทุกอย่างเนี่ยเขายังคงยัดมาเทพสุดนะครับผมพามาดูในส่วนของตัว body เครื่องก่อนเลย body เครื่องของเขาเนี่ยด้านหลังตัวนี้นะครับก็จะเป็นฝาที่มันเป็นแบบดู gaming เลยตัวนี้จะมีตัวโลโก้ ROG พร้อมกับตัวแถบตัวนี้ครับซึ่งแถบตัวนี้เนี่ยถ้าเราลองมองดูดีๆนะครับมันจะมีการเขียนคำว่า Republic of Gamer เอาไว้ด้วยนะครับเรียกได้ว่าเท่ๆเลยส่วนด้านหลังตรงนี้ก็ยังคงเอกลักษณ์ของรุ่นใหม่นะครับที่เรียกได้ว่า ROG เนี่ยใส่ใจเรื่องของการระบายความร้อนมากยิ่งขึ้นก่อนหน้าการระบายความร้อนเนี่ยก็ถือว่าดีอยู่แล้วแต่ว่ารอบนี้ก็ดีขึ้นไปอีกนะครับเพราะช่องระบายความร้อนเนี่ยเขาจะไม่ได้มีการแบ่งฝั่งเป็นแบบฝั่งซ้ายฝั่งขวาอย่างละครึ่งครึ่งแล้วนะครับเขาจะมีการเสริมในส่วนของตัวรูระบายความร้อนที่อยู่ตรงกลางตรงนี้พร้อมกันในส่วนของตัวแท่ง heat sink นะครับใส่มาให้ทั้งหมดเลยดังนั้นการระบายความร้อนเนี่ยมันจะทำออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้นและเจ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับเขาไม่ได้มีแค่สองพัดลมแต่เขาให้มากถึงสามตัวด้วยกันและมี heat sink ถึงเจ็ด heat pipe โอ้โหผมบอกเลยครับว่าเครื่องนี้เขาไม่ธรรมดาไม่ว่าจะเป็นชุด cooling ไม่ว่าจะเป็นชุดอะไรต่างๆเนี่ยใส่มาให้จัดเต็มนะครับแต่สิ่งที่เราจะเห็นได้เลยชัดๆนะครับว่าเฮ้ยโน้ตบุ๊กในปี สองพันยี่สิบสี่ กับโน้ตในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเท่าที่ผมดูมันก็มีแค่ CPU ไม่ใช่หรอที่มีการอัปเกรดจาก Gen สิบสาม มาเป็น Gen สิบสี่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีจุดเห็นหลักๆเลยนะครับเรียกว่าเห็นแน่นอนนั่นก็คือหน้าจอนั่นเองนะครับโดยจอตัวนี้นะครับจะเป็นแบบ ROG Nebula Display นะครับซึ่งเขามีความละเอียดอยู่ที่ สองจุดห้า เค ด้วยกันนะครับก็จะเป็นความละเอียดแบบ สองพันห้าร้อยหกสิบคูณหนึ่งพันหกร้อย มันเป็นหน้าจออัตราส่วน สิบหกต่อสิบ นั่นเองนะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของค่าสี ดี ซี ไอ พี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยอัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์เรียกได้ว่าจัดเต็มมากไม่ว่าคุณจะเอาไปเล่นเกมเอาไปทำงานเอาไปดูหนังเอาไปฟังเพลงได้หมดเลยนะครับและที่สำคัญนะลองดูสติกเกอร์ตรงนี้เขาก็จะมีเขียนเอาไว้เลยที่ตัว body ตัวเครื่องว่าเขารองรับในส่วนของตัว NVIDIA G-Sync นะครับไม่ต้องกลัวภาพฉีกขาดมี tearing นะครับแล้วก็ในเรื่องของ response time ตัวนี้จะอยู่ที่ สาม millisec เท่านั้นถือว่าเป็นหน้าจอโน้ตบุ๊กที่สเปคโหดมากๆเมื่อเทียบกับราคาของเขาที่ ไม่ถึง เจ็ดหมื่น นะเออเอาจริงๆผมผมถือว่ามันคุ้มค่ามากๆนะครับแต่ก็ยังคงมีข้อสังเกตอยู่หนึ่งอย่าง คือไอ้ส่วนตัวกล้องด้านบนตัวนี้เนี่ย ผมบ่นมาตั้งแต่ปี ยี่สิบสอง ยันปี ยี่สิบสาม แล้วก็มาถึงปี ยี่สิบสี่ นะครับเขาก็ยังคงให้กล้องเว็บแคมที่มีความละเอียดเพียงแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เท่านั้นยังไม่ยอมใส่ในส่วนของตัว Full เอช ดี เข้ามานะ แต่หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ผมซื้อโน้ตบุ๊ก Gaming มา ผมก็ไม่ได้ใช้งานในส่วนของตัวความละเอียดมากมายสักเท่าไหร่แค่นี้ก็โอเคอ่ะอันนี้แล้วแต่ว่าคุณรับได้หรือเปล่า และก็มีในส่วนของตัวรูไมโครโฟนนะครับทั้งหมด สาม รู หนึ่ง สอง และ สาม นะครับมีทั้งหมดอยู่ในส่วนตรงนี้ บานพับจะเป็นขาอย่างนี้เลย หลายๆคนมีความกังวลว่าเฮ้ยบานพับเวลาเราเปิดปิดอะไรเงี้ยมันจะแข็งแรงไหมนะก็ต้องบอกตรงๆว่ารอบนี้ทาง rog เขาจะใช้เป็นแบบบานซ้ายบานขวาแล้วก็มีหลุมลงไปนะครับด้านในเนี่ยมีการยึดน็อตแข็งแรงมาก ถ้าจำไม่ผิดนี่รู้สึกจะเป็นบานละ สี่ ตัวที่มีน็อตยึดนะครับรวมกัน สอง ฝั่งคือ แปด ตัวด้วยกันดังนั้น แข็งแรงมั่นใจได้แน่นอน ต่อมานะครับในส่วนของตัว Keyboard ตัวนี้เนี่ยต่อให้เขาเป็นโน้ตบุ๊กไซส์ สิบหก นิ้ว แต่เขาไม่ยอมให้ numpad มาอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่แบบ น่าจะใส่มาให้ซะหน่อยแต่อาจจะมองว่าเฮ้ยโน้ตบุ๊ก gaming เขาก็ต้องเอาไว้เพื่อเล่นเกม เน้นปุ่ม Keyboard ให้มันใหญ่ๆ กดง่ายจะดีกว่าไหมอ่ะอันนี้อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนละกันแต่อย่างส่วนตัวผมผมอยากให้มีในส่วนของตัว numpad โน้ตบุ๊ก สิบหก นิ้วหรือ สิบห้าจุดหก นิ้วใส่ numpad มาเลย ใช้งานสะดวกมากกว่า แต่ถ้าคุณบอกว่าเป็นคอเกมเมอร์โน้ตบุ๊กเนี้ยมันกดง่ายกว่าจริงนะครับแล้วก็ไฟ Keyboard สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับด้านบนมีในส่วนของตัวมัลติมีเดียเพิ่มเสียงลดเสียง mute ไมค์ปรับในส่วนของตัวโหมดพัดลมอ๋ออันนี้ผมชอบของ rog อย่างหนึ่งตรงที่มันไม่ต้องมานั่งกดอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยกดหนึ่งที Silent Mode แล้วก็ Performance Mode นะครับผม Silent Mode Performance Mode จริงๆ ถ้าเสียบสายชาร์จด้วยก็จะมี Turbo Mode ขึ้นมาอีกหนึ่งอัน ไม่ต้องมานั่งกด เอฟ เอ็น เอฟ สี่ เอฟ เอ็น เอฟ ห้า อะไรให้มันยุ่งยากนะครับเขามีคีย์ลัดให้เลย แล้วก็มีในส่วนของตัวปุ่ม rog ที่จะมีตัว Software Armoury Case ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเดี๋ยวผมมารีวิวคร่าวๆให้แล้วกันสำหรับตัวโปรแกรม Software Armoury Case นะครับอ่ะในส่วนของตัวนี้ครับ มีอะไรอีกสติ๊กเกอร์ Intel Core i เก้า ที่เป็น Generation ที่ สิบสี่ หลายคนเนี่ยได้เห็นผล test กันไปแล้ว หนึ่ง เครื่องที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านะครับ ที่มันเป็นตัว หนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ HX ผมก็ยังคงบอกเหมือนเดิมนะครับว่าประสิทธิภาพความแรงเนี่ยมันก็ยังคงเหมือนกับตัว i เก้า หนึ่งสามเก้าแปดศูนย์ HX นะครับที่มันจะอยู่กับ CPU ตัวระดับท็อปเครื่องละเกือบ สองแสน บาทนะแต่ว่าตอนนี้มันก็กลายเป็น performance เท่านั้นอะมาอยู่ในโน้ตบุ๊กราคาไม่ถึง เจ็ดหมื่น บาทได้แล้ว แล้วก็ที่สำคัญเลยสำหรับตัว Intel Gen สิบสี่ เนี่ยเขาจะมีเทคโนโลยีที่เป็นตัว เอ พี โอ นะครับที่เขาจะช่วยจัดการลำดับความสำคัญในการประมวลผลนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม การเพิ่มประสิทธิภาพที่จะทำให้มันแบบสูงสุดไอตัวเนี้ยเขาจะมีใส่ในส่วนของตัว Intel Gen สิบสี่ มา Gen สิบสาม ยังคงไม่มีนะครับในส่วนของตัวการ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX นะครับมีตัว Energy Star นี่โน้ตบุ๊กเครื่องนี้เขาบอกว่าประหยัดพลังงานนะครับแล้วผมบอกเลยนะว่ามันเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่แบตค่อนข้างทนพอสมควร ผมลองเอามาใช้งานโหลดนู้นนี้นั้นเนี่ยสองชั่วโมงยังพอมีได้อยู่นะครับแบบไม่ต้องเสียบปลั๊กนะครับในส่วนของตัวนี้ครับ Perfect Warranty มีสติกเกอร์โลโก้อยู่ตรงนี้เขารับประกันเต็ม สาม ปีนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของตัว On-Site Service ด้วยใครที่แบบว่า ใช้งานจนมันพังสามารถติดต่อทาง ASUS ได้ครับ และถัดมาครับในส่วนของตัว Touchpad ตัวนี้นะครับ ต้องยอมรับตรงๆว่ายุคนี้เป็นยุคของโน้ตบุ๊ก Gaming ที่เขาจะมี Touchpad ขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ให้ Touchpad มาค่อนข้างใหญ่ใช้ได้ แต่ในส่วนของตัวพอร์ตการเชื่อมต่อดีกว่า ROG ยังคงออกแบบดีไซน์ได้ถูกใจสำหรับผมเสมอนะครับ เขาก็จะมีในส่วนของตัวพอร์ต ยู เอส บี Type A นะครับจำนวน สอง พอร์ตด้วยกันอยู่ทางด้านขวามือนะครับ แล้วก็ช่องระบายความร้อนอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ในส่วนด้านซ้ายมือดีกว่า อันเนี้ยใส่มาให้แบบจัดเต็มนะครับ มีรูระบายความร้อนเล็กน้อยนะครับ มีช่องเสียบ ดี ซี adapter charge นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวพอร์ต LAN อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ ในส่วนของตัว เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้มี แล้วก็ ยู เอส บี Type C ที่เป็นแบบ Thunderbolt สี่ ย้ำว่า Thunderbolt สี่ นะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวแจ็ค สามจุดห้า มิล เครื่องนี้รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi หก อี ด้วยนะครับ ซึ่ง Wi-Fi หก อี หลายๆคนถ้าได้ดูพวกรีวิวเราเตอร์ของผมไปแล้วเนี่ย ก็น่าจะทราบกันดีว่ามันจะปล่อยคลื่นหกกิกได้ โน้ตบุ๊กเครื่องนี้รองรับและโคตรแรงด้วยนะครับ ในส่วนของ Cooling กันบ้างดีกว่านะครับ ตรงนี้ต้องบอกตรงๆว่าทาง ROG เนี่ยก็ยังคงได้เลือกใช้ตัวซิลิโคนที่เป็น Thermal Grizzly Conductonaut Extreme นะครับที่มันมีการนำความร้อนได้ดีมากกว่าซิลิโคนปกติทั่วไปค่อนข้างสูงทำให้มันระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่เคล็ดลับจริงๆอ่ะมันอยู่ที่ด้านในครับ มันมีรูช่องตรงนี้ที่มีพัดลม มีพัดลม มีพัดลม ข้างในมันจะเป็นยังไง ไปแกะดูกันดีกว่าไปแกะออกมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้ต้องบอกตรงๆว่าชุด cooling อลังการงานสร้างอีกแล้ว พัดลม หนึ่ง สอง สาม ตัวนะครับ ก็โดยปกติมันจะมีพัดลม สอง ตัว อันนี้หลายๆคนน่าจะเคยเห็นกันอยู่แล้วแหละ ออกด้านซ้าย ออกด้านหลัง ออกด้านหลัง ออกด้านขวานะครับ แต่พัดลมตัวนี้เนี่ยมันจะทำเป็นตัวช่องที่โกยอากาศมวลร้อนทั้งหมดที่มันแผ่มาจากตัว heat pipe ออกไปนะครับทำให้ตัวเครื่องเนี่ยยืดอายุการใช้งานได้ โดยเขาจะมีตัวขอบโฟมตัวนี้ดักเอาไว้ทั้งหมดเลย นี่จะมีขอบโฟมดักเอาไว้ทั้งหมด เวลาปิดฝาด้านหลังเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเป็นห้องครับ มันจะเป็นห้องออกมาแล้วก็โกยอากาศร้อนตรงนี้ทั้งหมดออกไปทางด้านหลัง ซึ่งเขาก็จะมีในส่วนของตัว heat sink ตรงนี้ที่มันเป็น heat sink พิเศษ เพิ่มเข้ามาเพราะว่าการระบายความร้อนมันจะเป็นทั้งแถบตรงนี้ พัดลมตัวนี้ก็จะเป่าในส่วนของตรงนี้ออกไปนั่นเองนะครับ heat pipe รอบนี้ให้มาเยอะจัดครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็มีเส้นโค้งตัวนี้อีกหนึ่งเส้นรวมเป็นทั้งหมด เจ็ด เส้นด้วยกันนะครับ ด้านในนี่ถือว่าจัดหนักจัดเต็มมาก ในส่วนของตัว RAM นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น RAM แปดคูณสองกิกนะครับ bus ห้าพันหกร้อย อันนี้เป็น RAM ของทาง Samsung นะครับ ตัวการ์ด Wi-Fi ตัวนี้รองรับ Wi-Fi หก อี ใครที่ใช้เราเตอร์ที่มันมีตัวคลื่นหกกิกะเฮิรตซ์อันนี้รองรับเรียบร้อยนะครับ M.ทู ติดตั้งมาให้แล้ว ความจุอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์ถ้าไม่เพียงพอมีอีกหนึ่งสล็อตสามารถใส่ตรงนี้เข้าไปได้นะครับ ก็อยากอัพหนึ่งเทสองเทใส่เข้าไปได้เลยในส่วนตรงนี้ เรื่องของแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ให้มาตามมาตรฐาน gaming ตัว High End ก็คืออยู่ที่ เก้าสิบ วัตต์อาวด้วยกัน แล้วก็มีในส่วนของตัวลำโพงด้านล่างตรงนี้ นี่ที่ใส่มาให้นะครับ ก็ทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะครับ ก็ด้านในประมาณนี้เลย อัปเกรด M.ทู ได้ อัปเกรด RAM ได้ ถือว่าทำออกมาได้แจ่มมาก ติดอยู่อย่างเดียว ถ้าใส่ Wi-Fi เจ็ด มาเลยนะ แม่งจะเจ๋งกว่านี้ แต่ Wi-Fi หก อี ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ด้านในเนี่ยต้องบอกตรงๆว่างานเขามากันสุดจริงนะครับ แล้วก็ด้านนอกเนี่ยถ้าลองมองดูดีๆ ตรงนี้เนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะมีในส่วนของตัวแถบไฟ RGB ด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมีการอัปเกรดจากรุ่นเก่าๆก่อนหน้าที่เคยเจอปัญหากันหลายๆคน คือพอมันเป็นมีไฟ RGB ตรงนี้ แล้วมันจะมีสายแพรเวลาที่เราเปิดฝาเครื่องบางคนดึงพรึบสายขาดบอร์ดหัก โอ้โห ปัญหาเยอะมาก เคยเจอกันเยอะมาก ขนาดผมผมยังเคยพลาดนะครับ ตัวเนี้ยเขาก็เลยมีการอัปเกรดทำให้มันเป็นระบบหน้าสัมผัสนะครับ ดังนั้นใครที่แบบอยากจะลองแกะอัปเกรดเองตรงนี้ไม่ต้องกลัวแล้วว่าไฟ RGB แถบเส้นตรงนี้มันจะมีความเสียหายสามารถแกะได้แบบ สบายใจมากยิ่งขึ้นอ่ะผมใช้คำพูดว่าสบายใจมากยิ่งขึ้น แต่ก็ยังคงต้องระมัดระวังสักเล็กน้อยนะครับ เอาเป็นว่าไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอไปลองดูความแรงกันดีกว่า i เก้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ HX มันจะแรงขนาดไหน ไปชมกันครับ ในส่วนของสเปคเจ้าตัว ROG Strix ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว i เก้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ HX เขาให้ CPU รหัส X ที่เป็นแบบเน้น performance เลยนะครับ ดังนั้นตัว Max ที ดี พี ของเขาเนี่ยจะอยู่สูงถึง ห้าสิบห้า วัตต์ด้วยกัน เป็น CPU แบบ แปด P Core สิบหก E Core สามสิบสอง Thread นะครับ แล้วก็แน่นอนเครื่องนี้รองรับ PCIe ห้าจุดศูนย์ เรียบร้อย เป็นตัวเมนบอร์ดโมเดล จี หกหนึ่งสี่ JVR นะครับ ตัว RAM ของเขาเนี่ยเป็น DDR ห้า สิบหก กิก bus สองพันแปดร้อยคูณสอง ก็คือ bus ห้าพันหกร้อย นะ ถ้าเราลองสังเกตดูตั้งแต่เครื่องก่อนหน้าที่ผมรีวิวไปเนี่ยเขาก็จะมีการอัปเกรด bus แรมจาก สี่พันแปดร้อย เป็น ห้าพันหกร้อย แล้วในปีนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวการ์ดจอเครื่องนี้จะไม่ได้เน้นความแรงมากมายนะครับเขาจะอยู่ที่ RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับ เป็นตัวรหัส เอ ดี หนึ่งศูนย์เจ็ด เครื่องนี้เนี่ยก็ถ้าคุณเปิด Turbo Mode มันจะมีการ Overclock GPU ขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ ก็จาก หนึ่งห้าสี่ห้า กลายเป็น หนึ่งห้าเก้าห้า นะครับ แล้วก็ Memory เนี่ยวิ่งอยู่ที่ สองพันยี่สิบห้า อันนี้เป็นการปรับ Turbo Mode นะ ผมไม่ได้ Overclock เองนะครับ และในส่วนของตัวการ์ดจอตัวนี้ต้องบอกเลยครับว่าเขาให้ตัว Max ที จี พี นะครับ สูงสุดเลยก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ด้วยกัน ในส่วนของความแรงของ CPU นะครับ แน่นอน Intel Generation ที่ สิบสี่ ตัวนี้เนี่ย Single Thread จะอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ Multi Thread ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ด้วยกัน อ่ะ ผมลอง bench ใหม่ก็ หมื่นสี่ หมื่นสาม อยู่ในช่วง range ประมาณนี้นะครับ ก็ความแรงบอกตรงมันก็คือเจ้า หนึ่งสามเก้าแปดศูนย์ HX นะครับ ที่เพิ่มในส่วนของตัวการจัดการการทำงานให้มันแบบมีการเรียงข้อมูลที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ในสำหรับ Gen สิบสี่ เนาะ ในส่วนของตัว SSD ครับ ตัวนี้จะเป็น read ห้าพัน write สามพันสามร้อย นะครับ ความจุก็หนึ่ง เทราไบต์นะครับ Random โฟร์ เค เนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบเก้า ด้วยกัน ในส่วนของตัวอย่างโปรแกรม Cinebench สองพันยี่สิบสี่ จี พี ยู Score เนี่ยอยู่ที่ เก้าพันสามร้อยห้าสิบสอง นะครับ Multi Core อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด แล้วก็ Single Core เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ด้วยกัน และในส่วนของตัว Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม นะครับ Multi Core เนี่ยสูงนะ สามหมื่นสี่ร้อยสามสิบสี่ แล้วก็ Single Core เนี่ยอยู่ที่ สอ พันหนึ่งร้อยหกสิบสาม ถามว่าทำไมผมบอกมันสูง มันสูงจริงๆ เทียบกับตัว Threadripper สองเก้าเก้าศูนย์ ดับเบิลยู เอ็กซ์ ตัวนี้ถ้าสมมติมันเป็น Single Core นี่ก็คือแรงกว่าเยอะแล้ว แต่ถ้าสมมติเทียบแบบ Multi Core ก็คือชนตัว Threadripper สองเก้าเก้าศูนย์ ดับเบิลยู เอ็กซ์ ได้แบบสบายๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวโปรแกรม Geekbench หก กันบ้างนะครับ Geekbench หก ตัวนี้ Single Core ได้ที่ สองพันแปดร้อยหกสิบห้า แล้วก็ Multi Core เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยสามสิบหกแหมหนึ่งหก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  เลยก็ไม่ได้นะครับ ในส่วนของตัว พี ซี Mark สิบ ครับ test ทั้งระบบเครื่องนี้ยังไม่ถึง เก้าพัน นะครับ เพราะว่าด้วยการ์ดจอที่มันเป็นตัว RTX สี่พันหกสิบ คะแนนมันก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย ก็ถือว่าค่อนข้างแรงมากสำหรับโน้ตบุ๊ก gaming อันนี้ได้อานิสงส์มาจากตัว Intel Core i เก้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ HX เลยครับ และในส่วนของตัว V-Ray ครับ แน่นอนเครื่องนี้แทบจะเหมาะกับสายทำงานที่ต้องใช้ CPU หนักๆ ได้ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ แต้มด้วยกันนะครับ แล้วก็อย่างโปรแกรม ทรี Mark Fire Strike เครื่องนี้ได้ที่ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด แต้มด้วยกัน และ Time Spy นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด แต้ม และเจ้า Port Royal นะครับอยู่ที่ หกพันสองร้อยสิบห้า แต้ม ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กเครื่องที่แรงมากทำให้รีดประสิทธิภาพตัว RTX สี่พันหกสิบ ออกมาได้สุดมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยก่อนที่จะไป test เกมผมขอมาทำความรู้จักกับตัวแอป Armoury Case อีกหนึ่งรอบสำหรับหลายคนที่ยังไม่รู้นะครับ ที่ผมบอกว่าการ์ดจอมันมีการ overclock เล็กน้อย อันเนี้ยเราปรับเป็นแบบ Turbo Mode นะครับ การปรับ Silent Performance Turbo มันจะมีผลต่อประสิทธิภาพเครื่องโดยตรง โดยผมจะไม่ได้ทำการทดสอบแบบ manual นะครับที่มันสามารถ overclock ในส่วนของ CPU ที่ปลดล็อก ที ที พี ขึ้นไป จี พี ยู ที่สามารถ overclock เองได้อันนี้เราจะไม่ได้ปรับเราจะไม่ได้ยุ่งนะครับ พัดลมปล่อยเป็นโหมด auto ของโหมด Turbo นะครับ ในส่วนของตัว จี พี ยู Mode ตัวนี้ผมแนะนำเลยสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะเล่นเกมเอาให้สุดๆเลยนะ ตัวนี้มันมี Mux Switch มาใช่ไหมครับ คุณก็ปรับ จี พี ยู เป็นตัว Ultimate ไปเลยครับ มันจะทำให้ตัวประสิทธิภาพของการ์ดจอเนี่ยสูงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็พัดลม auto ทั้งหมด อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวแอป Armoury Case ผมแนะนำอยากให้มาลองเล่นดู เพราะว่าเจ้าตัวโปรแกรมตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยดูในเรื่องของแบบ Aurora Wallpaper Setting Macro อัปดงอัปเดต โปรแกรมซอฟต์วงซอฟต์แวร์อะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับไปเราไปเล่นเกมดีกว่า เกมแรกผมขอลอง ARK ภาคใหม่ล่าสุดก่อนเลยนะครับ เราจะลองเป็นแบบ Full HD Plus นะครับ เกมนี้มันค่อนข้างกินสเปค เราจะไม่ลองแบบ สองเค ตามหน้าจอนะ ก็ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันสองร้อย แล้วกัน แล้วก็ในส่วนของตัวกราฟิกเนี่ย ผมจะ setting เป็นระดับ medium นะครับ ในส่วนของตัว RTX แน่นอนเราเปิดตัว DLSS Frame Gen ขึ้นมา แล้วก็ Super Resolution เนี่ย เราจะปรับเป็นแบบ Quality นะครับ ซึ่งเครื่องนี้ RTX สี่พันหกสิบ ต้องบอกตรงๆว่าเล่นได้ดีกว่าตัวเวอร์ชั่นเก่ามากๆนะ เพราะว่าในส่วนของตัว CPU ที่มันเป็นตัว Generation ที่ สิบสี่นะตัวนี้มีความแรงมากกว่าครับ ถ้าสมมติเอาไปชนตรงๆกับตัว i เก้า หนึ่งสามเก้าศูนย์ศูนย์ HX เนี่ยผมบอกตรงๆว่าตัวนี้ก็แรงกว่ากันค่อนข้างพอสมควรเลย ในเรื่องของความแรง CPU เราจะเห็นเลยว่า CPU run อยู่แค่ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์แทบจะไม่ทำงานกันเลยนะครับ แล้วก็ความร้อนของ CPU เนี่ยจะแกว่งๆอยู่ในช่วงประมาณ เจ็ดสิบห้า จนถึงประมาณ แปดสิบเจ็ด นะครับ อยู่ในช่วงประมาณนี้ ในส่วนของตัวอุณหภูมิการ์ดจอยังคงเย็นเหมือนเดิมครับ ก็คือ หกสิบหก องศาด้วยกันนะครับ ก็ตัว ที จี พี การ์ดวิ่งกินจริงก็อยู่ประมาณ เก้าสิบ กว่าจนถึงประมาณ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ frame rate หกสิบ กว่าเฟรม ห้า หกสิบ เนี่ย ห้าสิบ หกสิบ นิดๆ อยู่ในช่วงประมาณนี้ เอาตรงๆผมชอบอย่างหนึ่งตรงที่เครื่องนี้ให้แรมมาเลย สิบหกกิก แล้วก็ SSD หนึ่ง เท คือคุณเอาไปเล่นเกมอ่ะ ไม่จำเป็นที่ต้องอัพแรม สิบหก ยังคงเพียงพออยู่ แต่ถ้าอยากจะอัปเกรดเพิ่มขึ้นก็สามารถอัพได้นะครับ สามารถอัพได้แต่ SSD ให้มาเทหนึ่งนี่ถูกใจมาก หลายๆยี่ห้อ หลายๆรุ่นเนี่ย ชอบให้มา ห้าหนึ่งสอง มันไม่พอแล้วเกมยุคนี้มันกินพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่แหละเล่นได้สบายเลยเกม ARK ปรับ Medium Full HD Plus ครับ ลอง Call of Duty Modern Warfare กันนะครับ อันนี้เราจะปรับเป็นแบบ สอง เค เลย แล้วก็ในส่วนของตัวกราฟิกเนี่ย ปรับเป็นแบบสูงสุดก็คือ Ultra นั่นแหละครับ แล้วก็ในส่วนของตัวอ่า ดี แอล เอส เอส เราจะ setting เป็นแบบ Quality ไว้นะครับ ก็คือคุณภาพเรามาลองดูกันว่าเกมนี้เล่นโหดขนาดไหน ย้ำนะครับ รอบนี้เราลอง สอง เค ที่มันเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบคูณหนึ่งพันหกร้อย แล้วนะ เปิดมานี่ก็ เจ็ดสิบ กว่าเฟรมเลยนะครับ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เฟรม โอ้โห เอาตรงๆ RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ เล่น สอง เค ปรับได้ขนาดนี้ถือว่าไม่ค่อยไม่ธรรมดาเลย มันเรียกว่าโคตรแรงเลยนะสำหรับใครที่แบบยังลังเลอยู่ เฮ้ย เครื่องนี้ CPU i เก้า เลยแต่ได้การ์ดจอแค่ RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ อ่ะจริงๆ มันสามารถเล่นเกมระดับ Triple A ได้ทุกเกมนะ ขนาดเกม ARK ก่อนหน้านี้ก็ยังเล่นได้แบบสบายๆ แต่ว่าเกม ARK อาจจะยังปรับได้ไม่สูงไม่สุดสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของตัวเกมอื่นๆเนี่ย อันนี้ปรับสุดได้แบบสบายๆเลย frame rate ก็บางฉากนี่ก็ทะลุไป เก้าสิบ กว่านะครับ อุณหภูมิก็ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบสาม องศาสำหรับ CPU แล้วก็ในส่วนของ จี พี ยู ก็ หกสิบหก องศาตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูสรุป frame rate ดีกว่าว่าได้เท่าไหร่กันปะ สรุปออกมาอยู่ที่ เก้าสิบ เฟรมด้วยกันนะครับ ก็ CPU นี่ปั่นไป สองร้อยหนึ่ง เฟรมเลยนะ แล้วก็ในส่วนของตัว จี พี ยู อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด เฟรม setting ตามนี้บอกได้เลยว่า สี่ศูนย์หกศูนย์ เครื่องนี้แม่งสุดจริง ลองดูกับ Cyberpunk ดูนะครับ เราจะปรับให้เป็นแบบ Ray Tracing Medium นะครับ แล้วก็ ดี แอล เอส เอส เนี่ย เราจะปรับให้เป็นรูปแบบของ Quality เลย คือเน้นสวยเลยนะครับ แล้วก็เปิดในส่วนของตัว Frame Gen เข้าไปอีกนะครับ นี่เทคโนโลยีมีอะไรใส่ให้หมด แล้วก็ตัววิดีโอเราจะปรับให้เป็นแบบ สองพันห้าร้อยหกสิบคูณหนึ่งพันหกร้อย นะครับ ตัว NVIDIA Low Reflex อันนี้เปิดไว้อยู่นะครับ ลอง test กันดูว่าโหดแค่ไหนกับเครื่องนี้ เปิดมาก็ หกสิบ กว่าเฟรมเกือบ เจ็ดสิบ เฟรมเลยนะ โอ้โห อันนี้ปรับ medium แล้วเปิด Ray Tracing ด้วยนะครับ อันนี้ต้องบอกตรงๆว่าได้ตัวอ่า frame gen เข้ามา มันเลยทำให้แบบเล่นได้ลื่นๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ที จี พี การ์ดจอเห็นไหมครับ boost ไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เรียบร้อย ถือว่าแรงใช้ได้เลยเครื่องนี้ RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ ยังคงสามารถเล่นได้ทุกเกมสำหรับเกม Triple A นะครับ ในส่วนของ CPU ก็แอบขี้เกียจเหมือนเดิมก็ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ CPU ก็ร้อนอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นะครับ เสียงพัดลมก็ดังพอประมาณระดับหนึ่งในส่วนของเกมนี้การ์ดจอจะร้อนนิดนึงก็คือ เจ็ดสิบ องศา แต่ถามว่ามันร้อนมากไหมก็ไม่ได้ร้อนอะไรขนาดนั้นหรอก เล่นได้แบบสบายเลย เดี๋ยวไปดูสรุปเฟรมกันครับป่ะ สรุป frame rate ออกมานะครับ ได้อยู่ที่ หกสิบห หกจุดสี่หก frame rate นี่ preset ตามนี้เลยอย่างที่บอกโคตรแรง สี่ศูนย์หกศูนย์ ตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับ กับ CPU i เก้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ HX เกม Forza อีกเกมหนึ่งนะครับ ปรับสุด สอง เค เลย แล้วก็เปิดตัว NVIDIA ดี แอล เอส เอส บวกตัว Frame Gen On บวก Boost นะครับ กราฟิก Extreme สุดไปเลย ลองดูกัน เปิดมาครับ แปดสิบห้าถึงแปดสิบหก เฟรม โอ้โห แรงใช้ได้เว้ย แล้วก็ในส่วนตัวเครื่องตัวนี้นะครับ CPU ก็ยังคงขี้เกียจอยู่ เอาจริงๆนะ ผมมองว่าตัว i เก้า Gen สิบสี่ แม่งแรงมาก ทำให้แบบ run อยู่แค่แบบ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ได้ แต่ว่าความร้อนเนี่ยก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบ ถึงช่วง แปดสิบ กว่านะครับ การ์ดจอ หกสิบสี่ ตามนี้เลย เล่นได้แบบสบาย เดี๋ยวไปดูสรุปเฟรมเลยกันป่ะ โดยเกมตัวนี้นะครับ จะได้ frame rate เฉลี่ยอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด เฟรมด้วยกัน อันนี้ปรับสุดเลย บอกเลยครับ สี่ศูนย์หกศูนย์ มันแรงจริง ลองดูกับเกม Starfield อีกหนึ่งเกมนะครับ เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมกินกราฟิกอย่างโหดนะครับ frame rate เนี่ยอยู่ประมาณ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด เฟรม ซึ่งอันนี้ผมปรับเป็นแบบ Ultra นะครับ แต่ว่านี่ให้มาดู Setting ก่อน ตัวนี้ครับ Display ปรับเป็น Ultra ในส่วนตัว Upscale เนี่ยมันยังใช้เทคโนโลยีของ เอฟ เอส อาร์ ซึ่งตัวนี้แนะนำว่าให้ปรับเป็น ดี แอล เอส เอส ไปนะครับ เน้นเป็นแบบ Quality ไปเลยก็ได้ ไปลองดูกันครับอีกหนึ่งรอบ วับนี่เลย สี่สิบแปด เฟรม ใช้ให้ตรงกับการ์ดไปนะครับ มันจะได้แบบลื่นๆ แล้วก็ได้ดีทง detail อะไรต่างๆ มาครบด้วย แล้วอันนี้ผมปรับเป็นแบบ Quality นะครับ โอ้โห เล่นได้สบายครับ ภาพสวยมากอ่ะ อันนี้ผมชอบจอตัวใหม่เลยอ่ะ คือจอตัวนี้มันได้แบบ สอง เค แล้วสีมันละมุนเนียนมาก แจ่มจริง เรียกได้ว่าลองทดสอบให้ดูกับ Triple A เกม ทุกๆเกม เกม สาม เอ เกมภาพสวย เล่นได้หมดอะครับเครื่องนี้ จบไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบเจ้าตัว rog Strix สิบหก ในปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้ ผมต้องบอกอย่างแรกเลยนะครับว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยแรงจริงแต่น้ำหนักของเขาเนี่ยก็พอสมควรเหมือนกันนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ สองจุดห้า กิโล ทีนี้เรามาพูดถึงราคากันบ้างดีกว่า เครื่องนี้ขายอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถามว่าแพงหรือเปล่าในส่วนตัวผมนะ ผมรู้สึกว่าถ้าในปีที่แล้วอ่ะที่เขาใช้ตัว CPU หนึ่งสามเก้าศูนย์ศูนย์ H หรือ HX นะครับเทียบกับตัว หนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ H หรือ HX เนี่ย อันนี้คุณจะได้ความแรง CPU ที่เพิ่มขึ้นมาพอสมควร เพราะว่าตัวนี้เทียบเท่ากับตัว i เก้า หนึ่งสามเก้าแปดศูนย์ HX นั่นเองนะครับ ดังนั้นมันจะได้ความแรงเทียบเท่ากับโน้ตบุ๊กเครื่องละแสนกว่าบาทในปีที่แล้ว แต่มันอยู่ในโน้ตบุ๊กราคา หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แล้วอย่างที่สองนะครับ สิ่งหนึ่งที่มันเจ๋งมากๆเลยก็คือการอัปเกรดตัว M.ทู คุณเห็นไปแล้วตอนที่ผมแกะฝาใช่ไหมครับเขามี M.ทู ติดตั้งมาแล้วหนึ่งเท แล้วก็มีช่องว่างอีกหนึ่งช่อง ซึ่งเครื่องนี้จริงๆเขารองรับในเรื่องของระบบปฏิบัติการ RAID ศูนย์ได้ด้วยนะครับ คุณสามารถเชื่อมต่อ RAID ศูนย์ได้เพื่อให้ SSD เนี่ยวิ่งกันแบบความเร็วทะลุหมื่นอ่ะสามารถทำได้ในเครื่องตัวนี้นะครับ ใครที่แบบว่าอยากจะทำก็ซื้อมาใส่เพิ่มเติมแล้วก็ setting ผ่าน BIOS ได้ และที่สำคัญเลยก็คือในเรื่องของการระบายความร้อนที่เขามีการเพิ่มในส่วนของตัวตรงกลางขึ้นมา แล้วก็มีพัดลมอีกหนึ่งตัวทำให้มันสามารถคุมอุณหภูมิได้อยู่นะครับ โดยเฉพาะในส่วนของตัวการ์ดจอที่แบบเย็นมากอะหกสิบ กว่า เจ็ดสิบ องศา ส่วน CPU นี่ผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น i เก้า มันจะมีความร้อนที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้ว ได้ในช่วงประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ อยู่ประมาณนี้ผมถือว่า ใช้ได้เลยสำหรับเจ้า ROG Strix ใครที่แบบว่าอยากได้โน้ตบุ๊กเทพๆสักเครื่องหนึ่งผมมองว่าเจ้า ROG Strix ในปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจด้วยราคาที่เรียกได้ว่าเปิดมาเท่ากับรุ่นก่อนหน้าแต่ได้ความแรงมากยิ่งขึ้นก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้ารอบหน้าจะมีอะไรเด็ดๆอีกรอติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ